ดูนะครับ อันนี้กระป๋อง ดักไอน้ำมันเครื่อง FASTEX นะครับของคุณเพชร อันนี้ผมต่อนะฮะ เส้นไอน้ำมันเครื่อง มาจากฝาครอบวาล์ว Isuzu D-Max นะครับ แล้วก็ต่อเข้าขาเข้า ต่อขาออกกำลังจะต่อวนกลับเข้าที่หัวท่อ ID นะครับ แต่อันนี้เนี่ยผมยังไม่ต่อ ผมจะใช้อุดไว้ก่อนแล้วทำให้ลูกค้าดูกันว่า เป็นยังไง โยสตาร์ทรถเลย สตาร์ทเลย เห็นไหมไม่มีไอ ออกมา แทบจะดักไอไว้ได้ดีมากมีแต่อากาศเปล่าๆ แทบมองไม่เห็นไอเลยเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะทำการต่อกลับเข้าระบบนะฮะนี่ไม่มีสะอาด เดี๋ยวเราจะมาดูหลังจากนี้อีกสัก 2,000 กิโล ว่าจะเป็นยังไงอ่ะ นี่เป็นกระตุกออก ต่อเข้าท่อกลับแล้วก็ต่อสายดูดอากาศและข้ามกลับนะครับโดยใช้ท่อดักไอดีเนี่ยเป็นตัวดูดผ่านแรงดูดจากปากเทอร์โบนะฮะถ้าเหลือเรา 2,000 โลเราจะมาดูกันว่าในท่อเส้นนี้ จะมีไอน้ำมันให้เห็นไหม โอเคนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม